และมาในช่วงของ SUNSAUCE นะคะ วันนี้บีบี้ก็ยังคงมีเมนูเก๋ๆมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ เมนูในวันนี้นอกจากจะทำง่ายแล้วนะคะ ยังเป็นของทานเล่นที่มีประโยชน์มากๆอีกด้วย นั่นก็คือเมนูหมูย่างต้นกระเทียมค่ะ ซึ่งเริ่มเลยนะคะ จากการนำต้นกระเทียมมาลวกน้ำเดือด แล้วก็ตักขึ้นผ่านน้ำเย็นพักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ จากนั้นนำเนื้อหมูมาพันรอบต้นกระเทียมจนหมด แล้วก็เสียบไม้นำไปย่างบนไฟอ่อนๆค่ะ ขั้นตอนสำคัญนะคะ อยู่ที่ขณะที่คุณย่างเนี่ยต้องทาด้วยน้ำจิ้มสุกี้ SUNSAUCE สูตรพริกกะเหรี่ยง เพื่อช่วยปรุงรสให้กับเนื้อหมู โดยที่คุณไม่ต้องทำซอสหมักหมูให้เสียเวลาเลยค่ะ เมื่อย่างจนสุกเหลืองแล้วนะคะ ก็จัดเสิร์ฟขณะร้อนๆ พร้อมทานคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ SUNSAUCE สูตรพริกกะเหรี่ยงทำจากพริกกะเหรี่ยงแท้ๆ รสชาติจี๊ดจ๊าดกลมกล่อมเผ็ดพริกหอมกระเทียมที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยเพราะว่าไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็ได้อีกหนึ่งเมนูทานเล่นที่อร่อยแปลกใหม่แถมได้ประโยชน์จากต้นหอมเต็มๆกันเลย อย่าลืมนะคะสำหรับน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงแค่มีติดตู้เย็นไว้ ก็อร่อยง่ายหลากหลายเมนูกันแล้วล่ะค่ะ และสำหรับเมนูอร่อยง่ายแถมได้ประโยชน์อย่างนี้นะคะ ยังมีอีกมากมายให้คุณผู้ฟังได้ลองทำตามง่ายๆ เพียงแค่เข้าไปที่ facebook.com/suki SUNSAUCE สุกี้นะคะ สะกด SUNSAUCE สุกี้ก็คือ SUNSAUCEHUKI นั่นเองค่ะ แล้วก็ลองจดสูตรมาทำตามกันที่บ้านดูนะคะ นอกจากนี้คุณผู้ฟังที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ SUNSAUCE ไปเป็นตัวช่วยในครัวของคุณก็อย่าลืม ติดตามการเล่นเกมแจกของรางวัลจาก SUNSAUCE ทุกเย็นวันศุกร์กันด้วยนะคะสำหรับในช่วงนี้สนับสนุนข้อมูลดีๆโดยน้ำจิ้มสุกี้ SUNSAUCE อร่อยที่บ้านได้ทุกวัน คุณผู้ฟังสามารถหาซื้อกันได้แล้วค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ
SUNSAUCE SUNSAUCE อร่อยที่บ้านได้ทุกวัน